MadamPam เนี่ยก็ขอดำกันด้วยคนนะคะดำจนเขียว ดำจนม่วง ดำแล้วดี ดำแล้วดูด ดำแล้วโดด ดำแล้วเด้ง ดำแบบไหนที่เป็นสไตล์คุณล่ะคะ ลงไม่ไหวค่ะ กลัวหมดก่อนนะคะ นี่คือสีผิวจริงนะคะ วันนี้เนี่ยแต่งเป็น Naomi Campbell สวยปังดังระดับโลก นางแบบสีผิวหมึกของเรา ใครด่าว่าดำอ่ะ เมื่อก่อนอาจจะแค่เจ็บๆ แต่วันนี้เนี่ยไม่เจ็บ เพราะดิฉันภูมิใจในความเป็นสีผิวแทนมากๆเลยค่ะสำหรับสาวไทยคนใดที่ไม่ภูมิใจกับสีผิวแทน MadamPam ขอนำเสนอค่ะ ให้คุณภาคภูมิใจกับสีผิวแทนค่ะ อาจจะไม่ตลกอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าปูเสื่อนอนแต่งหน้าแบบที่แพมเจอที่จะเล่าเนี่ยอยากรู้ว่าเราสวยกันยังไง และมีประสบการณ์เรื่องเล่ากันยังไง ไปดูกันค่ะ พลิกลุกกันอีกรอบหนึ่ง เราจะมาย้อมสีผิวกันค่ะ เป็น Naomi Campbell ด้วยเครื่องสำอาง NYX ค่ะ อันนี้นะคะเบอร์ 24 กับเบอร์ 16 นะคะ ได้มาฟรีนะคะจากงาน YouTube ค่ะนี้ก็ได้เลิกทำสักทีแหละ รอช่วงว่างอะนะ เพราะว่าแต่งเสร็จเนี่ยเวลาล้างมันล้างยากมากนะครับเอาละเริ่มเลยค่ะ ด้วยการใช้สีเข้มทากรอบหน้าก่อน ค่อยๆแต้มเนาะ <laughs> ดูแล้วก็ขำ อันนี้นะคะสำหรับสาวๆหน้าใหญ่ใช้เทคนิคได้นะคะ จะทำให้หน้าคุณเล็กค่ะ ด้วยการแรงเงาด้วยสีเข้มๆนะคะ หน้าจะได้แบบเล็กอะไรอย่างนี้สวยไหมคุณวิทย์
สวยจ้า
หน้าเล็กไหม
หน้าเหมือนคุกขี้โคลนมา
<laughs> พูดเลยนะหน้าเล็กเท่าฝ่ามืออ่ะต่อไปนะ เราก็จะใช้สีเบอร์2เนี่ยแหละค่ะ ใช้ตรงกลางหน้าเนาะ พับดำปี กดถมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเนียนนะคะ เราจะมาย้อมผิวเป็นนิโกรก็จะใช้แป้งฝุ่นของไคลี่ค่ะที่มีสีค่อนข้างเข้ม คือแพมไม่มีแป้งสีเข้มดำไปเลยนะ แต่แพมจะมาผสมกับนี่ shading นะคะ ตัวนี้แตะกับแป้งผสมกัน แล้วปัดไปเป็น shading ค่ะ สีเข้มเลย ก็ไม่ซื้อค่ะ เราจะประยุกต์จากของที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าทารองพื้นทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย แล้วทาหนาเกินมันก็จะเป็นคราบๆเราต้องเว้นระยะเวลาแค่แป๊บๆพอเนาะ ซื้อไหม ไม่ซื้อ ของฟรีเอาไหม เอา เอาล่ะเราก็จะใช้แปรงในการปัดแป้งเนาะ เราก็ปัดแป้งไปแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใช้ตัวไฮไลท์และ shading อันนี้นะคะ ที่มี 3 สีเนี่ย shading และไฮไลท์ไปเลยค่ะ ฟาดให้หนัก ฟาดให้กระจายไปเลยนะคะหลายคนบอกว่าคนผิวดำเนี่ยไม่สวยแพมขอเถียงนะคะ ตอนแพมอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็ดำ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 ชิบหาย แต่คนแถวบ้านนี่คือถ้าใครขาวแล้วคือสวย เป็นปมอยู่ในใจเนาะจนถึงทุกวันนี้จนผัวบอกว่าดำดำอย่างเธอละสวย ก็เลยรู้สึกหายเครียด แล้วก็รู้สึกดีกับเบ้าหน้าตัวเอง <laughs> สำหรับสาวผิวสีที่ดำเมี่ยงขนาดนี้แล้วเนี่ยหน้าเริ่มมีมิติแล้วแต่เราต้องการความสะดุ้งนิดนึงแพมขอแนะนำนะคะให้ใช้สีเหลืองในการไฮไลท์หน้าเราจะได้ดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะสีเงาเนี่ยค่อยลงหลังสุดเนาะลูกนะจำไว้ด้วยนะแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะใช้สีพวกนี้ในการแต่งหน้านะคะเราจะเน้นให้เข้มกว่าสีผิวมันถึงจะเห็นนะอ่ะเริ่มสิ่งที่อยากจะเตือนไปก็คือว่าพอเวลาเราเอาสีขาวเลยเนี่ยมาทำเป็นไฮไลท์อ่ะมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยดู drop นะคะมันไม่สวยมันก็จะจมหายไปแล้วจะกลายเป็นสีเทานะคะมันก็ไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรมันจะกลายเป็นสีเทาขอร้องนะคะน้องๆช่วยเอาสีโทนเหลืองนะคะเป็นเนื้อ matte เนาะมาทำเป็นไฮไลท์นะคะลูก ตายแล้วผัวบอกเลยว่าคิดมาตั้งนานว่าเมียเนี่ยหน้าหมวยแต่ตอนนี้ความสวยกลายเป็นแบบว่านาโอมิขนาดนี้เห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้เนี่ยหน้าแบบว่ามีมิติมากสะดุ้งมากจมูกโด่งมากคือสร้างมิติแบบสะดุ้งจริงๆนะดูสีฟันกลายเป็นขาวไปเลย <laughs> ตากลายเป็นขาวไปเลยอ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วใช้ดินสอสีดำในการเขียนคิ้วนาโอมิจะเป็นสาวเซ็กซี่นะคะเราจะเขียนให้โก่งนิดนึงที่ใช้สีดำเพราะอะไรเพราะว่าสีผิวเข้มเนี่ยเราก็ต้องใช้สีที่เข้มกว่าผิวนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เห็นโครงได้ชัดเจนเราจะเขียนเป็นทรงลาตินแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นฝุ่นนะคะต่อกันหัวคิ้วน้ำตาลนะคะหางคิ้วเข้มเนาะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งฮามากตอนนั้นไปแต่งเจ้าสาวที่ต่างจังหวัดพอแต่งเจ้าสาวปุ๊บเนี่ยซึ่งเจ้าสาวเนี่ยเป็นเพื่อนกับแพมแล้วก็จะมีเพื่อนเจ้าสาวอีกหลายๆคนเนี่ยตัวดำๆอย่างเงี้ยแล้วนางบอกเอาขาวเท่าอ้ำพัชราภาอีเพื่อนเจ้าสาวก็จะไม่ยอมแพ้จ้างช่างมาต่างหากจ้ะพี่เอาขาวๆเลยแล้วเคยเห็นไหมคะแป้งน้ำอ่ะที่เขาลงตัวนางงามกระปุกละ20นางก็เอากระปุกนั้นมาควักแล้วก็ทาหน้าเป็นสีชมพูเลยนะแล้วทำไงรู้ป่ะตอนแต่งช่างแต่งหน้าเอาเสื่อปูแล้วให้นางนอนแล้วนางก็นอนอย่างเงี้ยนึกในใจกูคิดว่าแต่งหน้า <laughs> นอนกันเต็มพื้นเต็มหน้าห้องเปิดประตูไปว้ายตายแล้วทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อเพื่อนเจ้าสาวแต่งหน้าค่ะ คิ้วเสร็จไปแล้วนะคะต่อไปเราจะมาเน้นตาคนผิวดำขนาดนี้เนี่ยอยากจะตาคมและตาแพมก็หมวยขนาดนี้นะคะแพมแนะนำว่าให้แก้โครงเหมือนที่แพมเคยแก้ทุกครั้งนะคะด้วยการใช้ดินสอเขียนขอบตาหรือว่าอายไลเนอร์เจลเนี่ยราคาตามเราเขียนร่างทรงไว้ก่อนวันนี้ก็ขำบ้างไม่ขำบ้างเนาะก็ขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ก็ทุกๆกำลังใจจริงๆหลายๆครั้งที่ทุกคนบอกว่าแพมไม่สวยแพมอย่างงู้นแพมอย่างนี้แพมอย่างนั้นแพมอย่างงู้นแพมดูโบราณถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลายเป็นว่าคุณวิทย์ไม่ชอบเขาบอกแพมว่าเขาชอบแพมในความที่แพมเป็นตัวแพมไม่ใช่เพราะว่าแพมเป็นเหมือนคนอื่นไม่ใช่ว่าแพมไม่แก้ไม่ปรับปรุงไม่อะไรนะเชื่อค่ะว่าทุกคนหวังดีการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นเราต้องมีเหตุผลมากและเพียงพอ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยขึ้น แต่แพมก็สวยในรูปแบบของแพม แต่ละคนก็สวยในรูปแบบของคุณ คุณวิทย์บอกว่าแพมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เขาพอใจเขาชอบในสิ่งที่แพมเป็นอยู่แล้ว ไม่ว่าแพมจะเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ขอให้แพมเป็นอย่างนั้น อย่าไปตามใจคนอื่นให้มากนะ เพราะการตามใจคนอื่นเนี่ย เธออาจจะได้ใจเขาแค่คนเดียว แต่เธอจะยอมเสียคุณวิทย์ไปเหรอโอ้ตายแล้วคำพูดนี้สะดุ้งสะดุ้งจริงๆนะ เธอไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขา เธอใช้ชีวิตอยู่กับฉัน โอเค ตามนี้เนาะเอาละค่ะ และต่อจากนั้นนะเราจะมาทาตากัน หลายคนก็คงถามว่าเฮ้ยมันมาจุดนี้ได้ไงอู้ตาโตตาฉ่ำขนาดนี้แล้วมาตัวดำขนาดนี้ เราสรรหามาให้คุณจริง ๆ ค่ะ สามียังตกใจว่าทุ่มทุนสร้างขนาดนี้เลยเหรอ ก็ขนาดนี้สิจะขนาดไหนถูกไหมคะเอาล่ะเราจะเลือกใช้สีดำกับสีน้ำตาลเนื้อ matte เท่านั้นนะคะ ในการงัดเบ้าในครั้งนี้ เพราะว่าถ้าใช้สีเนื้อเงาในการทำตาสองชั้นทำเบ้าตาอย่างเงี้ยไม่เห็นนะคะ เราใช้เฉพาะชั้นพับตาดีกว่า มันมีเรื่องตลกอยู่สมัยก่อนเนาะแพมเคยอยากขาวมาก สมัยนั้นเนี่ยศิลปินอาเอแกมมงแกมมี่นั่นนู่นนี่เขาขาวกันหมดเลยเราก็สรรหาทุกวิถีทางที่จะขาวถูกไหมขาวจริงเหอะคนที่ฟังแพมอยู่อะก็มีอารมณ์อยากขาวเหมือนกันทุกคนไหมอยากขาวเหมือนกันหมดถูกไหมคนขาวคือคนสวยไม่ว่าจะเบ้ายังไงก็ตาม นั่นคือค่านิยมของสมัยนั้นนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บโอ้โห ดาราขาวออร่าพุ่งเขาใช้ whitening อีแพมค่ะ ไปซื้ออะไรรู้ปะไอที่กัดขนน่ะก็มากัดเฮ้ยหนังมันขาวขึ้นว่ะเราก็เลยแบบว่าอยากขาวกว่านี้อีกกัดจนหนังโดนแดดแล้วมันแดงอะพินาศไปหมดก็เลยต้องหยุดก็เปลี่ยนวิธีใหม่เอามะขามเปียกค่ะ ผสมกับเขาเรียกอะไรนะทำให้เนื้อเนียนอะรัชนีกรพันมณีบอกนะคะพี่ต้อมบอกอ่ะต่อไปได้ใช้สีนี้นะเขาก็ให้เราเนี่ยใช้มะขามเปียกแล้วก็ขมิ้นเหลืองเหลืองเลยนะ สมุนไพรสุภาพรผสมกันค่ะ แล้วเอามาขัดผิวเฮ้ยมันใสขึ้นมันบริ้งขึ้น เรารู้สึกว่าการใส่สีเหลืองเข้าไปแล้วมันขาวอะเราก็เลยใส่ขมิ้นเยอะหน่อยโอ้ยผิวเหลืองเนียนสวยมาก ดีงาม พอไปโรงเรียนปุ๊บครูถามเธอเป็นอะไรทำไมตัวเหลืองขนาดนี้ กูก็ไม่กล้าบอกเปล่าค่ะแค่แบบว่าคงเป็นแสงอะค่ะพอไปยืนอยู่กับเพื่อนแบบเหลืองมากโอ้โหน่าสงสารมาก แล้วพอไปเข้าแถวเหงื่อออกค่ะ เสื้อนักเรียนสีขาวเป็นสีเหลือง ขอบเสื้อขอบอะไรเหลืองหมดเลย แล้วกางเกงเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกเพราะมันสีเข้มพอแม่ซักเสื้อให้แม่ถามว่าทำไมเสื้อมันเหลืองอย่างนี้อะเหลืองมันขี้ติดเสื้อเลยแบบวายเวรกันไม่กล้าบอกแม่ว่าสรุปว่ากูทำเลอะเพราะอะไร เพราะความอยากขาว มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งอย่าผสมขมิ้นเยอะก็ทำได้อยู่ ทาตากันเสร็จแล้วนะ สังเกตได้ว่าแพมจะใช้เส้นฟุ้งเป็นหลักนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติ คราวนี้เราจะมาใช้สีเงาค่ะ เป็นตัวนี้เนาะทาบริเวณเปลือกตาและหัวตาค่ะ อันนี้นะเราทาสไตล์ฝรั่งนะคะ ทริคอันนี้เนี่ยมันทำให้เราดูตาโต ดูตาเป็นฝรั่ง หลายคนก็บอกว่าพี่แพมทาเป็นอย่างเดียวเหรอ ก็ทาเป็นหลายอย่างมันก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่าเราแต่งหน้าแบบไหนลุคไหนถามว่าทาตาเนี่ยมีกี่แบบ มันก็มีได้ไม่กี่แบบเราก็ต้องทาเหมาะสมกันให้ตาเราสวยบางทีบางอย่างเนี่ยอะไรที่ทำไม่สวยทำทำไม เราเก็บความสามารถนะ ไว้แต่งแล้วก็แก้ไขใบหน้าคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่งไม่ได้แต่งได้ค่ะ ก็ต้องให้มันเข้าให้มันเหมาะกับเรานะจ๊ะ ต่อจากนั้นก็มาปัดมาสคาร่าเราใช้ Maybelline เหมือนเดิมนะคะ ลุคนี้เนี่ยเราเขียนขอบตาชัดได้นะคะ แค่เส้นเดียวก็คือเส้นที่เป็นขอบตาเท่านั้นเนาะ เราจะมาปัดแก้มกันนิดนึงด้วยเครื่องสำอาง NYX นะคะ ตัวนี้เนี่ย NYX เนี่ยแหละที่แพมเรียกเนาะ เราจะเลือกใช้สีแดงๆนี่ก่อนนะปัดไปที่พวงแก้ม trick ในการปัดแก้มของแพมให้สวยนะ ก็คือยิ้มไว้นะคะ พร้อมยิ้มค่ะอย่างนี้เนาะ แล้วพอเสร็จปุ๊บใช้สีทองปัดอีกนิดนึง เราจะมาติดขนตากั้นขนตาอันนี้นะคะ หางยาวกว่าหัวตามันจะทำให้เราดูเซ็กซี่เผ็ดทากาวทิ้งไว้นะคะ นิดนึงแล้วก็รอให้หมาดแล้วค่อยติดจะเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่แพมไปแต่งหน้าเจ้าสาวคือฮามากตรงไหนรู้ไหมแพมแต่งหน้าเจ้าสาวอยู่ และไอ้แก๊งที่ว่านอนไหวแล้วก็แต่งหน้าเนี่ยอีเพื่อนแพมเนี่ยพบเห็นแพมเนี่ยติดขนตาให้เจ้าสาวเนี่ย2ชั้น ก็เลยมาบอกช่างข้างนอกว่าเนี่ยข้างในเนี่ยช่างกรุงเทพเนี่ยเขาติดขนตากัน2ชั้นนะเธอติดให้ฉัน2ชั้นเลยสรุปนางเอาคู่หนาติดซ้อนกัน2ชั้นค่ะเดินเอาอย่างเงี้ย <laughs> เราต้องเอาคู่บางติดกัน2ชั้นเนาะประกอบกันนิดนึงว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวยนะคะ เพื่อนสาว สรุปหน้าเป็นเมาเก่าติดขนตาปลอมทั้งงานเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราจะใช้อายไลเนอร์เจลเนี่ยมาเขียนขอบปากกันเข้าปากจะค่อนข้างอิ่ม เราวันนี้เราจะ full option ทาปากเต็ม steam นะคะ โดยการใช้อันนี้ก่อนแล้วค่อยใช้สีอ่อนทาข้างในนะคะ สีน้ำตาลนะอันเนี้ย เฮ้ยนูดยังไงให้มันดูดีล่ะคะคุณแม่เราจะใช้นี่ค่ะคอนซีลเลอร์สีเนื้อและลิปสติกสีเนื้อสีนูดนะคะของ Maybelline New York นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ผสมกันแล้วก็แต้มไปนะ ผสมเท่านี้ก่อนเนาะ จะปากบางไปทำไม และเมื่อปากอิ่มคุณก็สวยได้ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำหน้าเงาให้เป๊ะปังด้วยเครื่องสำอาง NYX ตัวนี้นี่ค่ะ ลงนิดเดียวพอเธอเดี๋ยวจะไปสังขยา ใช้สี bright แล้วกันนะคะ แตะไป นิดนึง มีดีเราต้องโชว์สิคะ อย่าให้ใครมาสบประมาทคุณว่าคุณมีดีแค่หน้า <laughs> สมองเราก็มีดีได้นะคะ ที่มีดีแค่หน้าคือหน้าอีแพมเยี่ยค่ะ จบข่าวนะคะ แนวไหน MadamPam แต่งได้หมดค่ะ พูดเลยณจุดๆนี้ แต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำผมกันค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุดมาดูกัน เป็นไงล่ะคะ กับลุค Naomi Campbell สวยอินเตอร์ขนาดนี้เนี่ย ผ่านไหมคะท่านผู้ชม ทุกวันนี้เนี่ยหญิงไทยเนี่ยอาจจะบอกว่าทำไมมันดำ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 ขนาดนี้ แต่เราขอดำแพงดำอินเตอร์ด้วยเครื่องสำอาง นี่ค่ะ NYX หรือ NYX ของเรานี่เองนะคะสองคนนี้เราก็สวยได้ ถ้าใครนะคะ รักชอบมาดามแพมก็กดไลค์และ Subscribe มาดามแพมมาด้วย ไม่ว่าจะเรื่องไหนแพมก็จะจัดหามาให้คุณค่ะ แพมทำได้เพื่อคุณค่ะ อดหลับอดนอน ตัวดำ ตัวคล้ำ ไม่ได้อยู่กับผัวหนีผัวมาแอบถ่าย นี่ตอนนี้นะบอกเลยผัวหลับไปแล้วนะคะ เราก็ทำเพื่อคุณนะคะ แพมสละเวลามากเพื่อคุณนะคะ แต่ที่สำคัญต้องเป็นตัวแพมเท่านั้นค่ะ ขอให้คุณรักแพมที่แพมเป็นตัวแพม มาดามแพมสวยได้ คุณก็สวยได้ และถ้าอยากเรียนกับมาดามแพม 22 นี้ กรกฎานี้รีบลงทะเบียนเลยค่ะ และใครอยากตามมาดามแพมใน Facebook ก็นี่เลยค่ะ ลิงก์ข้างล่างนี้เลย คลิกเข้าไปเลยค่ะ วิลพัฒน์ศรีสกุลเบคีหรือ Make Up by วิลพัฒน์ค่ะ เท่านี้คุณก็จะได้รับรู้ความเคลื่อนไหวความเป็นไปณปัจจุบันของมาดามแพมค่ะ รักทุกคนขอบพระคุณที่ให้กำลังใจแพมมาโดยตลอดรัก รัก รัก และรักจริงๆค่ะ ไม่มีคุณก็ไม่มีแพม ขอให้คุณรักแพมและแพมก็จะมีคุณตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย